สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง DK AutoGarage ช่องของคนรักรถยนต์ทุกประเภทวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบหก อย่าง MG ZS รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย อัดแน่นด้วยฟีเจอร์ใหม่ๆ และสมรรถนะที่น่าประทับใจก่อนเริ่มรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่และรีวิวรถที่น่าสนใจ สำหรับ MG ZS สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการปรับโฉมใหม่ที่มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงทั้งดีไซน์และระบบเทคโนโลยี เริ่มจากภายนอกที่มีการออกแบบให้มีความสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นพร้อมระบบไฟส่องสว่างเวลากลางวัน กระจังหน้าขนาดใหญ่ลายรังผึ้งพร้อมโลโก้ MG ตรงกลางเส้นสายบนฝากระโปรงหน้าเน้นความโฉบเฉี่ยว ดูทันสมัยจากทุกมุมมองตัวถังถูกออกแบบให้มีมิติกว้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์เรื่องพื้นที่ใช้งานล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตพร้อมยางขนาดใหญ่ช่วยให้การเกาะถนนทำได้ดีขึ้น ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อมแถบไฟที่โดดเด่นสวยงามทำให้มองเห็นชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหลังพร้อมสเกตสีเงินเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถโดยรวม เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร MG ZS สองพันยี่สิบหก ยังคงเน้นเรื่องความหรูหราและทันสมัย แผงแดชบอร์ดถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและดูพรีเมียม หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆเบาะหนังสีดำตกแต่งด้วยด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตและรองรับสรีระได้ดี มีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสาร ระบบไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารช่วยเพิ่มความสบายตาในเวลากลางคืน พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังและช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ทางด้านขุมพลัง MG ZS สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้อัตราเร่งนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฟฟ้า อี วี ที่มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับการชาร์จแบบเร็วเพียง สามสิบ นาที ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางระยะไกล ช่วงล่างของตัวรถถูกปรับเซตให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงเวลาเข้าโค้งหรือขับที่ความเร็วสูง ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ MG ZS สองพันยี่สิบหก ที่จัดเต็มมาให้แบบครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และถุงลมนิรภัยรอบคันซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน ด้านความสะดวกสบาย MG ZS สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มกด ระบบแอร์อัตโนมัติ ระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชันผ่านมือถือเพื่อตรวจสอบสถานะของตัวรถและควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้ง่ายดายจากสมาร์ทโฟน โดยรวมแล้ว MG ZS สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นรถยนต์ SUV ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องดีไซน์ สมรรถนะฟังก์ชันการใช้งานและความปลอดภัยอย่างครบถ้วนเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถครอบครัวที่มีความทันสมัยในราคาที่คุ้มค่า ทั้งนี้ด้วยตัวเลือกระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและไฟฟ้า อี วี ทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกที่เหมาะสมกับรูปแบบการใช้งานของตัวเอง หากเพื่อนๆกำลังมองหารถ SUV ขนาดเล็กที่ครบเครื่องในปี สองพันยี่สิบหก MG ZS รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและไม่พลาดทุกการอัปเดตข่าวสารวงการยานยนต์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ